ค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรา มี ที่จะ มีเทคนิคแนะนำหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเราตัดกระโปรงแล้วใช่ไหมคะ คือตัวนี้เนี่ยคือถ้าลูกค้าต้องการอยากได้โบหรืออยากได้อะไรที่เย็บกันแตกตรงนี้เวลานั่ง แล้วบางคน ก้าวขากว้างไปหรืออะไรแบบนี้กระโปรงก็จะฉีกขาดได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำอาจจะเป็นโบหรืออาจจะเป็น สี่เหลี่ยม รูปข้าวหลามหรืออะไรแบบนี้ติดให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่ กันแตก <laughs> เผื่อว่าวันหนึ่งกระโปรงมันจะฉีกขาดขึ้นไปแล้วก็กันแตกกันอายได้นะคะ ทีนี้ดิฉันจะ มาทำเป็น รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปข้าวหลามนะคะ นี้คือเราจะใช้เศษผ้ากาวเป็นผ้าแก้วกาวนะคะ เราก็จะมาตัดเป็นรูป สี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นรูปข้าวหลามแบบนี้นะคะ แล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะเราจะใช้2อันนะคะติดซ้อนกันเพื่อความสวยงามค่ะถ้าอันเดียวนี่มันก็จะรู้สึกท่งๆไป มันจะไม่สวย อันนี้เราจะทำใช้2อันค่ะ <laughs> แล้วก็ เราก็จะรีด ทับให้ ผ้ามันติดแน่นนะคะเพื่อที่จะได้เข้ารูปสวยงาม ในการที่เราจะนำไปเย็บ แล้วก็รีดให้มันเข้ารูปนะคะ รีดแล้วบางทีมันก็จะไม่อยู่ค่ะมันจะแบะออกแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัดเศษกาวค่ะเล็กๆค่ะ รีดทับลงไปเลยค่ะ คือแปะไว้ไม่ให้เขาอ้าออกนะคะ ได้แล้วนะคะ อันนี้แปะไว้ไม่ให้เศษผ้าเขาอ้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำอีกอันนึงนะคะ นี้เศษกาวนะคะ แล้วก็ แปะลงไป ต้อง เก็บส่วนที่เป็นเศษผ้าที่มัน ล่นออกมานะคะ เราก็ เก็บเข้าไป แล้วก็เอาเตารีดทับไว้นะคะ มุมนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ เกลี่ยเศษผ้า ที่มันโผล่ออกมาเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ ได้แล้วค่ะ สองอันนะคะ ทีนี้ เราจะมา ประกอบเข้ากับ ตัวกระโปรงนะคะ เราก็จะเอาชิ้นแรกเนี่ย แปะลงไปก่อนนะคะ ตรงปลาย แปะเราจะแปะเป็นรูปข้าวหลามตัดอย่างนี้นะคะ เอา ปลายมุมของ ข้าวหลามตัวนี้ให้มันชนกับ ปลายผ้าส่วนที่ประกบกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวสลับกันก่อนค่ะ แล้วเราก็วางจักรเลยนะคะ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ ทีนี้เราจะเอา อันที่สองที่เราทำไว้นะคะมาประกบกัน อีกนะคะ มันจะเป็นข้าวหลาม สองอัน ที่ซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ นี่ เราพอวางได้ที่แล้วเราก็ เย็บเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เรามาเช็คดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เราได้สี่เหลี่ยมข้าวหลาม2อัน ประกบกันแล้วนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นกัน รุ่ยกันแตก สำหรับลูกค้านะคะ ดูค่ะ เป็นไงคะ พอใช้ได้ไหมคะ นี่นะคะเราจะ โอเคใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น เกล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ ก็ดีกว่าไม่ใส่นะคะ ถ้าไม่ใส่ ถ้าเราไม่เย็บกันแตกให้ลูกค้านี่ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นรถ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นรถยนต์หรือว่า นั่งรถมอไซค์ หรือก้าวขายาวๆแบบนี้ มันก็จะ ฉีกขาดได้นะคะ ตัวนี้เราก็ใส่ไว้ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็น เคล็ดลับเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ